สวัสดีครับทุกท่าน แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator สองพันสิบสาม part ที่สองแล้วนะครับ Click to begin มากับการบังคับที่แสนจะยากเย็นอีกแล้วนะ เออจุ๊บฟูฟู แล้วก็ขอกราบสวัสดี เออสวัสดี ขอสวัสดีทุกคนนะครับ และนี่ก็อยู่กับ aom miminner นะ นี่ผมก็จะมา เคลียร์โต๊ะหน่อยนะก่อนที่จะเริ่มเกมกัน ว่าโต๊ะต้องสะอาด อย่าให้มีอะไรมา ขวางได้ นาฬิกาออกไป ออกไปให้หมด ออกไป ออกไปให้หมด รู้สึกจะบังคับยากขึ้นนิดหน่อยนะ ออกไปได้ ออกไป ออกไป เออ นั่นแหละ โอเคนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาผ่าตัดไตนะ กด Operation นี่นะฮะ ที่เรายังไม่ได้เล่นกัน โอ้ เปลี่ยนผ้าใหม่แล้วเหรอเพื่อน ไม่รู้เรื่องเลย เออ เอามันออกไป เราจะไม่ให้คนไข้ได้เห็นแผลของตัวเองเด็ดขาด ปิดหน้าเขาไว้ ปิด ปิดหน้า ปิดหน้าไว้ มานี่ มาดิ เฮ้ย มานี่ มานี่ บอกให้ มานี่ เข้าใจไหม นั่นแหละ นั่นแหละ ติดมือแล้ว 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 เฮ้ย ติดมือสิครับ ติดมือ อืม ว้า ฮึบ โอ้ ช่างมัน โอเคนะ ตอนนี้เราก็เริ่มทำการ ทำการแบบ ทำการอะไรวะ ทำการตัดกันเลยนะ ก่อนแรก เราจะตัดกระดูกออกก่อนนะ ไม่รู้ตัดทำไมนะ แต่ตัดออกก่อนนะ สิ่งเดียวที่เราต้องใช้คือ เจ้านี่ฮะ แต่มันจับยากเหลือเกิน จับให้มันง่ายๆหน่อยดิ แป๊บหนึ่งนะ มันจับยาก มากนาฬิกาออกไป ออกไป อืม ทำไมมันสั่น โอเคฮะ แล้วก็จับมันขึ้นมาเนี่ย โอเคฮะ กล่องใส่กรรไกรเป็นอะไร ทำไมมันสั่น เอ้ย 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 โอเคนะ ตอนนี้เราก็กำลังตัดกระดูกไป เรื่อยเรื่อยนะครับ ทุกทุกท่าน เออยากอะ โอเคนะ ตอนนี้เลือดของคนไข้นะฮะ ลดลงไปเยอะแล้วนะ เราก็ต้องใช้ยาชาฮะ อย่าช้า จับ ให้ได้ ได้มีดซะงั้น อย่าพึ่งมีดยังไม่ใช่ตอนนี้ อืมโอเคจับขึ้นมา ฉีดยาชา ฉีดยาชาฉีด ฉีด ไม่ฉีดหรอ ฉีด ฉีดอีกฉีด โอเคหยุดแล้ว โอเคนะหลังจากที่เราฉีดแล้ว เลือดไหลแต่ปริมาณเลือดไม่ไม่ไม่ลดนะ สุดยอดจริงๆฮะเกมนี้ นี้เราก็จะใช้มีดกันนะ มีดได้แล้วฮะ ทำไมได้แต่มีดอันนี้มันเล็กๆเราจะดูนะถ้าเห็นดีๆเราจะเห็น นะว่ามีดมันต้องตัดตรงไหนนะ เอาแลกแลกแลก แลก นี่นะขาดแล้ว ถ้าเราดูดีๆมันจะขาดอย่างง่ายดายเลยอะ มันจะมีรอยที่ให้เราตัดอยู่นะ ทำไมมันจับยากจับเย็น นี่นะตัดเลยฮะ ตัด ตัดตัด ตัด ตัด ตัดไม่ได้ เราจะใช้มีดอย่างอื่นนะที่มันคมๆหน่อยฮะ มีดนี้ดูเหมือนจะเล็กไปนิดนึงฮะ อืม จับ ขึ้นมา ไม่เห็นคมเลย มองไม่เห็นคมนะผมก็จะไม่เอา มา อืม ทำไมตอนจับยาเข็มฉีดยามัน ได้ง่ายจัง มานี่ จับ โอเคฮะ นี้เราก็ เริ่ม การตัดกันเลยนะครับ โอ้ทำไมมันจับยาก จับด้วยนิ้วโป้งนิ้วเดียวด้วย ยอดไปเลย ตัดนั่นแหละโอเคตัดได้ละ ตอนนี้นะเราก็ตัดได้แล้วนะ เราก็จะ มาดึงออกกันไม่รู้ว่าดึงออกได้หรือเปล่า ดึงออกดึงออกไม่ได้ เหมือนมันมีให้ตัดอีกนะแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนนะ เออ อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ฟาดลงไปเออ โอ้ยติดมือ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 ออกไป นี้เราคงต้องตัดกระดูกนะแล้วก็หยิบ บางส่วนออกมานะ ถ้าตัดกระดูกแบบฉับ พลันหรือตัดกระดูกแบบไวๆก็คงต้องใช้นี่นะ โอเคนะ นี่ฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ ก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับ อืม ทำไมมัน ติดติดดับดับวะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เรื่องของคนไข้อะ ใกล้จะไอ้นี่แล้วนะ ใกล้จะตายแล้วนะ นั่นแหละ หยิบถูก ฉีดลงไป ฉีด ฉีด ฉีดลงไป ฉีด ฉีดอีก ฉีด โอเคนะ เลือดลดแล้วเราก็มา ต่อกันเลยนะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วใช้เวลาซุปเปอร์ไซยา หรือมันต้องตัดอีก มันอาจจะมีตรงไหนส่วนหนึ่ง มันอาจจะมีสักส่วนก็ได้นะที่ให้เราตัด ออกไป นี่เราเจอมีดแล้วนะฮะ มีดเล่มนี้นะฮะ จะช่วยให้เรา รอดไปจากสถานการณ์นี้หรือไม่ฮะ จะมาลุ้นกันเลยนะ ปึ๊บ เข้าไปตัด เข้าไปตัด ตัด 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 ก็ตัดแล้วทำไมไม่ได้ มันอาจจะต้อง แทงลงไป แป๊บหนึ่งนะ ต้องดูรอบๆก่อน อย่าเพิ่งนะ ไตมันอยู่ตรงไหนนะ ไตมันอยู่ข้างล่างนี้วะ หรือไม่ใช่ ที่รู้เนี่ยมันหยิบออกไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะมาหยิบส่วนอื่นออกกันนะ ว้าย อะไรวะเนี่ย เรามาใช้เลเซอร์กันดีกว่าฮะ จะได้ คมกริบ ย่า ฮะ โอเคสวัสดีหมอ แทงตา เอ้ย ไม่ใช่หมอดีเราเป็นหมอ นี่นะ ทำให้กระดูกแตกได้ฮะ ปืนเลเซอร์ ของเล่นเด็กยุคใหม่ไม่ใช่ละ เด็กไม่ควรเล่นนะ ผมเล่นได้ไงไม่รู้นะ ช่างมันนะ ตอนนี้เลือดกำลังไหลเยอะมากเลยฮะ ตอนนี้ โอ้โห แป๊บนึงนะขอเคลียร์กระดูกก่อนนะ ไปกินซะกระดูก กระดูก แตกดิ แตกจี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  จีไฟ นี่จีจีเฮ้ย ไม่ทันการละ เราต้องรีบหยิบยามาฉีดโดยด่วน เร็ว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 จับ จะฉีดทันไหม ต้องทันอยู่แล้วล่ะเพราะเราคือหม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 อ อาจจะ ตายเหรอ อืม เราต้องมาคำนวณกันนะว่าทำไมเราถึง ว่าทำไมมันถึงตายนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา พิมพ์นะฮะ ถ้าไม่ง่ายเดี๋ยวจะกด subscribe aom miminner ได้ อาจจะ ก็เพียงแค่กดตัว A A เอามือหาย เพียงแค่กดตัว อ่า เพียงแค่กดตัว A A A เออแล้วก็ตัว O แล้วก็ตัว M คุณก็จะได้คำว่า aom หลังจากนั้นคุณก็กด space bar คุณก็พิมพ์ M I M I ตัว N แล้วก็ N อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว E แล้วก็ ตัว R นะคุณก็จะได้เจอกับการคุณก็จะได้เจอกับช่อง aom miminner แล้วครับ มา เอ้ยเล่นคอมหน่อย ดึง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 เล่นขยับเมาส์โอ้โหมันมาก เฮ้ย สมจริงหน่อยฮะ มีโทรศัพท์เข้าวะ กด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  อยากฟังที่วิทยุวิทยุ วิทยุวิทะ อ่าวิทยุ กดกดแล้ว กดแล้ว กดแล้ว เออ ไปนะ สวัสดีแฟม ฮึบ ตอนนี้นะเราต้องทำการเคลียร์พื้นที่นะอีกแล้ว ไม่หา เฮ้ยเดี๋ยวจำได้ว่ามือมันไอ้นี่ไม่เหรอ ทำไมมือมันขาวจัง ฮะ แป๊บนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง อ๋อ มือมันก็ปกตินี่เนาะ แต่ว่าเราเอามันไปเปื้อนเลือดไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เอาออก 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 ออกไปสิ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ต้องทำการจับ ละ บิด แป๊บนึงนะ ก่อนบิดต้องจับบิด ชิมครีม จุ่มนม แหล่จุ่มนม อร่อยได้เลยกับโกโก้ครันช์ แหล่ ถ้าเรามาทิ่มผู้ป่วยจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใช่แล้วฮะ ตามที่ทุกคนคิดนะ ยานี่คือยาเร่งความตายนะ หรือยาฆ่าตัวตายนั่นเองนะ ซึ่งยิ่งฉีดแล้ว คนไข้ก็จะยิ่งตายไวนะครับ เป็นยาขนาดดีเลยทีเดียวเชียวนะ วิธีการแก้คือ ถ้าไม่ฉีดยาชาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมจำไม่ได้ แต่ตอนนี้คือเราโดนยานี้ไปแล้วนะ โอเค เราจะมาแก้พิษยานี้ด้วยกัน โดยการเอามือไปจิ้มกับยาชา จิ้ม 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 ทำไมจิ้มไม่ได้ จิ้มตัวเอง จิ้ม จิ้ม โอเคนะ ตอนนี้เราจะมาดูตอนตายของผู้ป่วยกัน ผู้ป่วยจะตายในอีกสิบ เก้า แปด ยังนับไม่เสร็จเลย ยังนับไม่เสร็จเลยโว้ย อะไรมาเนี่ย ยังนับไม่เสร็จเลย เอาช่างมันเถอะ เออ กินน้ำหน่อย เฮ้ ลูกน้อง บ๊อบ ขอกาแฟหน่อยสิ เฮ้อ เอาไป อ้าว เวน ขณะนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบแปดนาทีนะ ตรงกับในนี้เป๊ะเลยนะ เก้าโมงยี่สิบเก้าแล้วก็ตรงกับในนี้อยู่ดีนะ ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบเก้าแล้ว แล้วก็ นาฬิกาดังอีกแล้ว นี่ฮะ ใช้สองนิ้ว เฮ้ย ไม่ให้ละ ทำไมมันกดยาก กดปุ่มรับ รับโทรศัพท์
Hi there, how you doing, Nigel? Um, not that it's any of my business, but last time I saw you, you did seem to be cutting quite a lot of drugs.
รับ โทรศัพท์ รับโทรศัพท์ รับ โทรศัพท์ รับโทรศัพท์เร็ว
I'm slightly worried about you, my friend.
จะรับโทรศัพท์ จะรับ โทรศัพท์
Anyway, I'll see you later.
เฮ้ยไม่โทรศัพท์อย่าไป
Bye-bye.
นะ เราจะมารับโทรศัพท์กันนะ ออกไปดิ ฮึบเนี่ย โอเคนะ มาคุยโทรศัพท์ได้เลย อ้าวตกแล้วเหรอ มาดิ คุยโทรศัพท์ เฮ้ย สายล่องหน อาจจะอะ เออช่างมันเถอะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ไม่ใช่สัปดาห์นี้ดิ เอาพูดพูดใหม่อะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ